มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายจะพามาทำข้าวคลุกกะปิแบบไม่ผัด พอดียายไปเห็นไอ้มะขามเนี่ย ฝักเล็กๆเนี่ย มันจะเปรี้ยวอมหวานนิดๆ เขาบ้านยายเขาเรียกมะขามขี้แมว พอยายไปเห็นปุ๊บ ยายก็นึกถึงเมนูที่ยายชอบกินก็คือข้าวคลุกกะปิ จะมีหอม มีพริก มีมะขาม แล้วก็มีกะปิ ข้าวสวยหนึ่งจานมาดูยายทำว่าทำยังไง ข้าวคลุกกะปิแบบไม่ผัดของยายเป็นยังไง มาดู เอากะปิใส่ไป อันนี้กะปิอาจจะเยอะไปเอาออกนิดนึงยาย นี่คลุกไปเลย แต่ถ้าไม่ออกกล้องนะ ยายใช้มือเลย อันนี้เกรงใจผู้ชม เอาช้อน ชูรสไม่ต้องแค่นี้เลย แค่นี้จริงๆยิ่งข้าวร้อนๆนะโหยิ่งดีมากเลย โอ้ยนี่ขนาดทำยังน้ำลายไหลเลย ชอบมากเลยยายชอบเมนูนี้อ่ะ แล้วก็เอามะขามลงไปคลุก มะขามก็จะให้ช่วยลดเปรี้ยว ส่งรสเปรี้ยว คลุกก็ไม่ต้องอันนี้เราคลุกไปเงี้ยเวลาเราเคี้ยวมันก็เหมือนเป็นนะเหมือนก็เจออะไรโอ้ยเค็มๆเปรี้ยวๆหวานๆนิดๆแล้วก็ใส่พริก ใส่หอมไป แค่นี้แหละเพื่อนๆอร่อยมากเมื่อก่อนเนี้ยแม่ของยายอ่ะแกจะทำกะปิเองทำกะปิเองทำน้ำปลาเองไปเอากุ้งมาคลุกเกลือตากให้แดงแล้วก็มาโขลกแล้วก็อัดใส่ไหเก็บไว้เป็นปีกินปีชนปีอ่ะแล้วก็น้ำปลาของแม่นี่อร่อยมากหัวน้ำปลาเด็ดสู้ไม่ได้เลยอร่อยจริงๆแกเอาพวกหัวปลาไส้ปลาอะไรก็แล้วแต่มาใส่ไหแล้วก็ใส่กระเทียมใส่สับปะรดใส่อ้อยแล้วก็เอาแกบล้อมไหอันนั้นน่ะแล้วก็จุดไฟลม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 หลายวันหลายคืนน่ะจนสุกจนเนื้อข้างในเปื่อยอ่ะแล้วก็แกก็เอามากรองเป็นน้ำเป็นน้ำปลาอร่อยมากอ่ะกินปีชนปีเหมือนกันเพราะว่าแม่ยายอ่ะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแกเลี้ยงลูกคนเดียวอะไรที่ทำแล้วได้กินนานๆแกจะทำทุกอย่างปลาคงปลาเค็มแม่ยายเก่งมากเป็นผู้หญิงที่แกร่งมากอันนี้ยายก็แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะมากินกับยายผักเผือกไม่ต้องอร่อย เมนูนี้นะ สุดยอด ใครอาจจะว่ากินเข้าไปได้ไง ลองทำกินค่ะ ลองทำกิน อร่อย ง่ายด้วย เราเคี้ยวไปมันจะได้หอมกรุบๆ แล้วก็ความเปรี้ยวจากมะขาม ในมะขามนี่มันจะมีหวานนิดๆ อร่อย เมนูนี้นะ เด็กเดี๋ยวนี้อาจจะไม่รู้จักและไม่เคยกิน พอเห็นแล้ว โอ้ กินได้ยังไงเนาะ ยายกินได้ยังไง ยายขอตัวกินก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ